ขออนุญาตพี่ขอขอคุยก่อนนะครับพี่
ชี้แจงก่อนได้
ที่เรามา
กลับเรียนอย่างนี้ครับว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอขอ
ก็ เนื่องจากวันนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวาง ได้แจ้งให้สำนักงานปปท.มาพบเพื่อให้ถ้อยคำเกี่ยวกับกรณีที่เราไปตรวจพบ เห็นการกระทำความผิด ที่บริเวณร้านมินิแลนด์ที่ศูนย์การค้าเอสพนาดนะครับวันนี้สำนักงานปปท.ก็เลยได้นำ ผู้ที่พบเห็นการกระทำความผิดซึ่งเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในร้านนั้นจำนวนสามคนครับมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ถ้อยคำและผมก็ได้รับมอบหมายจากท่านเลขาธิการปปท.ครับให้มาเรียนประสานทาง ทางผู้กำกับว่ายังมีพยานที่เป็นผู้สื่อข่าว สื่อมวลชนนะครับที่ยินดีจะมาให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนในเรื่องนี้ด้วยครับก็จะมาเรียนประสานในเบื้องต้นตรงนี้ก่อนและขออนุญาตว่าผมขออนุญาตเข้าไปทำภารกิจก่อนและได้ความประการใดจะมากราบเรียนให้ทราบอีกทีครับ
ส่วนของเอกสารอะไรที่มีมีเตรียมไว้บ้างคะ
เราก็มีเตรียมแผ่นบันทึกข้อมูลที่เราได้บันทึกภาพในการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เข้าไปพบเห็นการกระทำผิดเล่นเล่นการพนันไว้ครับตรงนี้ครับ
มีกล้องวงจรปิดด้วยหรือเปล่า
ไม่ผมผม มันจะเป็นว่าภาพถ่ายเคลื่อนไหวนะครับภาพถ่ายเคลื่อนไหว
แสดงว่าจนถึงขณะนี้ปปทยังมั่นใจในพยานหลักฐานของเราว่ามีการเล่นการพนันจริง
ครับเราเรามั่นใจว่ามีการลักลอบ ให้มีการเล่นการพนันจริงครับ
พยานสามคนที่นำมานี่นอกจากสื่อมวลชนและเป็นเจ้าหน้าที่ของปปท
เป็นเจ้าหน้าที่ปปทก่อนครับส่วนสื่อมวลชนนี้เราจะขออนุญาตเรียนให้ทางพนักงานสอบสวนว่าช่วยกรุณาให้ท่านเชิญมาให้ถ้อยคำ
ปปทจะแจ้งความดำเนินคดีกับ ของร้าน
ตอนนี้เรามาบอกข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่เราพบเห็นนี้เป็นยังไงมีพฤติการยังไงเราพบเห็นอะไรที่เห็นว่าเป็นการกระทำความผิด นะครับเราก็มาบอกพนักงานสอบสวนส่วนพนักงานสอบสวนพบ ได้ข้อเท็จจริงจากเราแล้วก็จะไปปรับเขาเรียกว่าไปปรับบทข้อเท็จจริงว่าเป็นความผิดฐานใดอะไรก็จะเดินดำเนินการต่อไปครับ
เราจะมีการให้เวลาพนักงานสอบสวนไหมครับ
ก็พนักงานสอบสวนก็ดำเนินการไปตามหน้าที่ท่านนะครับว่าท่านก็จะต้องสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ทำความเห็นสรุปเสนอต่อไปครับ
ถ้ามันเรื่องมันล่าช้าพนักงานสอบสวน
ผมคิดว่าน่าจะไม่ล่าช้าหรอกครับคดีนี้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดประชาชนสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจติดตามอยู่ครับ
พิจารณาแล้วเบื้องต้นครบองค์ประกอบความผิดไหมคะ
ทางปปทเรามองว่าครบองค์ประกอบความผิดในเกี่ยวกับกฎหมายการพนันแล้วครับ
ตั้งแต่วันเข้าจับกุมจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถดำเนินคดีกับ เจ้าของตู้เกมได้
อันนี้เราไม่ทราบเพราะว่าเราส่งมอบสิ่งที่ตรวจยึดทางตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งตรวจยึดให้พนักงานสอบสวนครับ
จริงๆมันมีปัญหาอยู่ว่าทางปปทมีอำนาจในการจับกุมอะไรมากน้อยแค่ไหนช่วยชี้แจงครับ
กราบเรียนอย่างนี้ครับว่าอำนาจการจับกุมนี่ สำนักงานปปทหรือเจ้าหน้าที่ปปทไม่มีอำนาจจับกุมถูกต้องครับแต่เรากราบเรียนอย่างนี้ครับเมื่อเราเอ่อเราเข้ามาตรวจสอบ ตรงที่มีแหล่งอบายมุขหรือแหล่งการพนันเพื่ออะไรครับเพื่อเราให้ให้พบว่ามีการกระทำผิดจริงหรือไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ถ้าเราพบเห็นว่ามีการกระทำผิดจริงเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวเกี่ยวข้องนะครับเข้าไปดำเนินการตรวจยึดหรือจับกุมต่อไปครับ อำนาจการจับกุมโดยตรงเจ้าหน้าที่ปปทไม่มีอันนี้ถูกต้องครับ ขออนุญาตนะครับแค่นี้เบื้องต้นก่อนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญห้องประชุมเลย
ครับขออนุญาตพาเจ้าหน้าที่ปปทสามที่ท่านนี้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวจะเชิญห้องสอบสวนเลยครับเชิญเชิญครับ
ขอบคุณครับผม ชนประตูครับชนประตูครับ
ครับผม ได้ได้ครับได้ ครับ ได้ตอนแรกผมก็ติดต่อผู้เชี่ยวชาญแล้วด้วย ที่กรมการปกครองประสานให้มาฟังในข้อเท็จจริงนะครับ
เราก็วันนี้เรามีมาสามท่านครับ
เราไม่แค่สามท่าน ตอนแรกก็เตรียม ประสานมีโทรศัพท์มาด้วยต้องทำ
ก็เป็นก็ไอ้น้อง
ประสานมาเลยก็ได้มั้งครับ ครับผม ครับอาจารย์เดี๋ยววันนี้ก็สอบ
ก็สอบ
ในข้อเท็จจริงนะครับตั้งแต่วันที่ เข้ามาดำเนินการมา ครับผม ใช้เวลา
ผมพูดดีนะ
เอาเลย
ผมครับ
โอเคนะครับครับได้ครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตผมพอที เจอ หนอง ทั้งหมดกี่ปากสามปากสามปาก
สามปาก
แต่ไม่ว่าก็มีไปด้วยกันพร้อมกัน
ก็ไปเข้าไปตรวจสอบ
แต่ว่า อ๋อครับผม ได้ได้
ก็ก็ดำเนินการ
แต่พี่ไม่ได้ไปด้วยนะ
ผมผมเป็นส่วนบริการ
อ๋ออยู่นอกอ๋ออยู่นอกไม่ได้ไม่ได้เข้ามาใน
ไม่ไม่
ไม่มีรายชื่อ
ไม่ไม่มีไม่มี
ครับผม ผู้ประสานงาน ยานที่เรียกมา
สอบปากคำแล้วก็ เอ่อ
ก็ก็ยังยังไม่ยังไม่มีหลักฐานอะไรก็เพียงแต่ว่าจะให้ปากคำ
ต้องมีภาพนิ่ง ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ต้องประสานว่าเขาจะนั่นไหมนะครับ ชื่อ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 นะครับเพราะถ้าหากปรากฏในตรงนี้นะครับ
ชื่อ ก็เรื่องนี้ไม่ได้ ครับ
ต้องต้องเรียนท่านผู้สื่อข่าวด้วยว่าบางทีเราจะ
พวกชื่อนี่เปิดเผยไม่ได้ผมถึงได้บอก
ครับ
ครับครับครับ
แม้กระทั่งสอบใครสอบใครยังยังเปิดเผยไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
เรียนเหนื่อยเลย
ลำลำดับสามครับ
ไปก่อนไปก่อน
ทศพลลำดับสี่ แล้วก็
ครับผมครับเอามาแค่สามคนครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวมัน เป็นสถานการณ์ เราจะต้องเตรียมที่จะบอกนะครับ
อะไร ก็
ครับผม
ทดสอบปากคำ
ครับเดี๋ยวตรงนี้ต้อง
เอาทุกประเด็นให้เขาตอบ
ครับ เพราะตัวนี้มันเป็น detail ในรายละเอียดมากๆครับ ก็เลยเขาก็ทำได้มาเรียบร้อยแล้วครับ
อืม โอเคเนาะเดี๋ยวต่อ